ຫມາກຕ້ອງเนาะ ภาษาไทยว่า กระท้อน อืม Magic นี่แล้วล่ะสิมามากินกันเนาะอืมหวานอยู่แซ่บ
ตั้งขาใส่กันไป
It's pretty good. แซ่บ Let's try this. อืมเฮ้ยส้มส้ม sour
ข้างในไหน
ในผัดหวานเนาะอืม